เก็บเห็ดด้วยกันจ้ะมาพี่น้องพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ด เกือบไม่ทันตะวันจะตกดินแล้ว เอาแต่ดอกเลยไว้ราก นี่ โอ้ยโดนหนาม <laughs> ข้างๆต้นมะนาว เอาแต่ดอกมัน ขุด รากไปเลย อุ้ยดูตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ อู้ อู้ โอ้โห เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนี่นี่ดูนี่ค่ะดูดูดูนะดู เห็นไหม จิ้วอุ้ย ลมโดนเห็ดเลย อู้ มานี่ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ นี่ อู้ อู้ นี่ ต้องเด็ดเอาแต่ดอก เพราะว่ามันบานแล้ว อุ้ย โอ้ นี่ค่ะ โอ้โหนี่ เห็นไหม เอียง เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้ เอาแต่ดอกเลยค่ะ เอาแต่ดอกเลย ไว้ได้ขึ้นปีหน้า แต่ส่วนมากเห็ดถ้ามันขึ้นตรงนี้ปีนี้ปีหน้ามันจะไม่ขึ้น มันจะไปขึ้นที่ตรงอื่น ปีเว้นปี โอ้ย โอ้ยดอกไปหมดเลย นี่ แบนหมดเลย โอ้ย เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเอาแต่ดอกนะ เพราะว่ามันมืดจะมืดแล้ว เก็บเห็ดแข่งกับพระอาทิตย์ตกดิน โอ้ยตรงนี้เหยียบแบนเลย นี่ นี่ ไม่ได้ขึ้นปีหน้า ไปทำเชื้อบ้าง โอ้ย เห็ดโคนจ้ะเห็ดโคน โอ้ย มาเดินมาใส่ปุ๋ยมะขาม ต้องเด็ดแบบนี้ น่ะ